สวัสดีจ้า พบพ้อกับแม่ใหญ่มักขออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ มาชวนพี่ชวนน้องไปตัดใบข้าวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฮาต้องหาแนวอยากแนวกินมาสู่กันกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ พ่อยันก็เลยได้ซื้อนี่ค่ะ เนื้อนะคะ มาสู่ย่านะคะ อยู่นากินค่ะ นาท่งนี้ก็จะเป็นนาอยู่บ้านห้วยทรายค่ะทุกคน บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอีนะคะ จังหวัดมุกดาหาร บรรยากาศท่งนาก็อยู่ติดภูเขาจ้าพี่น้องค่ะ อยู่ตีนเขาตีนภูนะคะ ท่งนาท่งนี้นะคะ เพิ่นปาฮ้างไว้ 3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็มาเฮ็ดกับพ่อใหญ่นะคะ แต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลช่วงหนึ่งก็เลยได้หยอดเอาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ตกกล้าดำนะคะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะพี่น้อง หญ้าหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ นาไผมีหญ้าคือแม่ใหญ่บ่ค่ะ ก็คาดหวังว่ามันสิเป็นข้าวไฮ่อยู่นะคะ นาท่งนี้พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้อยู่ติดกับวัดแม่ชีแก้วด้วยนะคะทุกคน บ้านห้วยทรายทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นที่หลวงปู่พระอาจารย์เสาร์ พระอาจารย์มั่นนะคะ แวะเวียนมาค่ะ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกขออภัยด้วยค่ะ ตัดข้าวกันก่อนจ้า และนี่ก็คือรังนกค่ะทุกคน
ตัดข้าวไปก็ต้องระวังฮังนกค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นกมาทำรังฟักไข่เยอะเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ